ไอซ์ อภิษฎาเล่าชีวิตเที่ยวที่เหมือนจะไปได้สวย สุดท้ายจบแบบนี้ ยกให้เป็นอีกหนึ่งดาราสาวชื่อดังที่ชีวิตดีๆ อย่าง ไอซ์ อภิษฎา เราจะเห็นไลฟ์สไตล์ชีวิตของเธออยู่เรื่อยๆผ่านโซเชียล และตอนนี้เธอก็ได้ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ประเทศอินโดนีเซีย ล่าสุดเธอก็ได้เผยกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกับทางโรงแรม คือการปั่นจักรยาน งานนี้เธอโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอท อภิษฎาพร้อมร่ายยาวความในใจบอกว่า ก็คือความอยากกิจกรรมทางโรงแรมมีกิจกรรมปั่นจักรยานไปชมวัดตอนเช้าเจ็ดโมง เขาบอกห่างจากกันหกกิโลง่ายๆเลยไป ปั่นจริงไปทางลัดผ่านทุ่งนาที่เมื่อคืนฝนตกหนักมากโอ้โหเธอ นุ้งควายยังงงเอามนุษย์มาทางนี้อ่อ ขากลับก็ให้รถโรงแรมมารับขออนุญาตทิ้งจักรยานค่ะ